คือสำหรับผมอะผมไม่แน่ใจว่ากรณีเกาหลีอะจะเป็น
อ่า
benchmark ที่เราจะใช้ในการวัดตัวเรา เพราะว่า
อ่าโอเค
คงไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย <laughs> หมายถึงในสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยนะ
อ่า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 
สิ่งที่น่าคิดก็คือว่า
อาจารย์พูดแบบไม่มีความหวังเลยอ่ะ
ไม่คือกำลังจะบอกแบบนี้
<laughs> โอเคโอเค
ความสำเร็จของcultural diplomacy ของเกาหลีในปัจจุบันเนี้ย
อืม
ถ้าเราวัดเอาแดจังกึมเป็น milestone เนี่ยเป็น 20 ปีนะ
อืม
หมายถึงว่ากว่า20ถึงจะเป็นแดจังกึมถูกไหมอ่า
มัน ใช่ไม่หมายถึงว่าแดจังกึมจนถึงทุกวันนี้ที่เรารู้สึกว่าเขามี success story มาเล่าอ่ะหรือ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค อืม
อ่า
ว่าเราจะไปใช้เขาเป็น benchmark อ่ะมันกินเวลาเป็นหลายทศวรรษ
อืม ใช่
คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนก็คือว่า เวลาเราทำอ่ะเรารู้สึกว่าอุ๊ยเดี๋ยวไม่สนอง เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวไม่ทัน
อืม
เดี๋ยวไม่มี publicity อะไรเงี้ยเราอยากได้ทุกอย่างแบบเร็วมากอ่ะเหมือนปลูก
อืม
อืม
ถั่วงอกอะไรเงี้ยแบบข้ามคืนแล้วมันขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือมันไม่สามารถทำแบบเร็วงั้นได้อ่ะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งคือต้องรู้ก่อนทำเร็วไม่ได้สองก็คือ
ครับ โอเค โอเค
เวลาเราจะคิดถึงการขายความเป็นไทยอย่างเงี้ยถ้าเราจะใช้ถ้าเราถอดบทเรียนเนาะเกาหลีอะ ยุคที่มีแดจังกึมอ่ะเป็นยุคที่มันมีอุตสาหกรรมที่เรียกว่าถ้าผมจำไม่ผิดเขาเรียกว่าซากึก คือเป็นอิงประวัติศาสตร์
อืม
อืม
ซึ่งทุกคนก็จะอิงประวัติศาสตร์ ก็มีแบบสนมฮีบินธงอี ใช่ไหมออกมาเป็นซีรีส์เพราะว่านั่นไปโยงกับ อีกกิ่งก้านอีก node หนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์คือการสร้างวีรบุรุษแห่งชาติ
ใช่ใช่
อืม
อันนั้นนั่นคือเกาหลีเขาทำแต่มันเป็น phase คือ phase ธงอีแดจังกึมเนี่ยมันเคลื่อนไปแล้ว
ครับ
อืม
ตอนนี้มันเป็นอย่างอื่นอีกต่างๆมากมาย
มันเป็น K-pop ใช่
แล้วมันไม่ใช่แค่เคป๊อปอย่างเดียวมันเป็นแบบทำไมเราดูซีรีส์เกาหลีแล้วเราอิน
อ่า อ่า
เพราะว่าเกาหลีเขาขายแบบ soft masculinity
อ่า
ความเป็นชายแบบอ่อนนุ่ม ซึ่งผู้ชายเกาหลีจริง ๆ อาจจะไม่อ่อนนุ่ม <laughs> แต่ว่า
<laughs> ครับ
ผู้ชายที่อยู่บนจอต้องอ่อนนุ่มอย่างเงี้ย
ครับ ใช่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 
เออ
คือมันมีอะไรหลาย ๆอย่าง
อีกเยอะเลยนะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือว่าอย่าใจเร็ว
เออ
ใช่ไหม
อืม
คืออย่าทำแบบมันไม่ได้แบบดีดนิ้วอ่ะทำสิเธอทำสิเธอทำสิอย่างเงี้ยผมว่ายาก
อืม อืมอืม
แต่ว่าถ้าช้าไปมันก็ไม่ได้ใช่ไหมขายไม่ทันคนอื่นใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่ทันเขาแล้ว
เออ
แต่มันเป็นหน้าที่นักวิชาการไงที่ต้องวิพากษ์เพราะ
อ่า
ครับ
ผมไม่ใช่ policy maker
<laughs> ครับ
<laughs> สำหรับผมอะสำหรับผมผมมองแบบนั้นอะว่า
โอเค
เร็วเร็วอะไม่ได้
อ่า
แล้วก็ในการขายเนี่ย
อ่า
ถ้าเรามองรัฐอะก็คือ ไม่อยากจะพูดแบบนี้เลยจะโดนไหมเนี่ย ก็คือว่า
ไม่โดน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 
รัฐอะไม่ต้องคิด
อืม
ให้เอกชนคิด
อืมแต่รัฐ support
อืม
<laughs> คือรัฐอะเอาเงินมา
อ่า
อย่างเดียว
อ่าเหมือนที่คุณโอบอกเมื่อกี้
อ่า
เพราะว่า
เออ
ถ้าเกิดว่าเอกชนคิดอ่ะอีกอย่างหนึ่งเวลารัฐทำงานอ่ะ
อ่า อ่า
มันจะเป็นลักษณะแบบ top down ไง
ใช่
สมมุติคนข้างบนสุดคิดว่าเออข้าวเหนียวมะม่วงแล้วกันอย่าง
อ่า
อ่า
เงี้ยแล้วทุกคนก็ต้องข้าวเหนียวมะม่วงหมดเงี้ย
มันไม่ใช่มันจะไม่เกิดซอฟต์พาวเวอร์เด็ดขาด
เออ ชุดผ้าไหมแล้วกันอย่างเงี้ยก็ทุก
เออ
อ่า
คนก็ชุดผ้าไหมหมดอย่างเงี้ย
มันไม่ต่อยอดอ่ะ
เออแล้วไอ้ creativity มันจะมาจากไหน
เออ
อ่า
creativity มันเกิดจาก top down ไม่ได้
อ่า
creativity มันเกิดจากการที่อนุญาตให้ voice หรือ opinion ที่มันหลากหลายอ่ะมันเปล่งออกมาได้
ครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะรัฐไม่ต้อง brainstorm คือเอาเงิน วางไปเอาเงินวาง แล้วก็ให้เอกชนเขาคิด
อ่า
brainstorm ไปสำหรับผมนะ
ไหม อ่าอ่าอ่า
ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราจะสนับสนุนโดยรัฐบาลนะครับ
ครับ
step ที่หนึ่งก็คือ เป็นผู้สนับสนุนให้มากขึ้น เป็นรัฐบาลให้น้อยลง
โอ้ชอบคำนี้จัง้อ่าอ่าอ่า
โอ
คืออย่ามา hierarchy อ่ะอย่ามาแบบ top down ฉันสั่งเธอทำเอาเรียกพบมาคุยหน่อยสิอะไรเงี้ย
อ่า
คืออย่า hierarchical
โอเค
เป็นรัฐบาลให้น้อยลง เป็นผู้สนับสนุนให้มากขึ้น
อ่า ครับ
2 ก็คือปัจจุบันพอเรามีแบบเอาละนี่แหละเป็นธงของรัฐบาลจะทำซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อก็คือว่ามันเกิดการแย่งงานกันเอง ในหมู่หน่วยงานรัฐ เขา
อืม
อ๋อ
ไม่ทำงานด้วยกัน
อ๋อ
คือจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า กระทรวงนี้จะต้องเจิดจรัส กระทรวงนี้ต้องไปเจิดจรัสอย่างเงี้ย ฉันไม่มีผลงาน ฉันจะทำยังไง
โอเค
ไปเคลียร์กันก่อน
เออ
เออ
ถูกไหมคือ
อืม
ในเมื่อมันเป็นระบบเดียวกันเนี่ย เธอต้องเคลียร์กันก่อน
เออ
เธออย่าแย่งงานกัน เธอควรทำงานร่วมกัน
โอเค
เพราะว่ามันไม่ใช่context ของการแข่งขันน่ะ ในฐานะหน่วยงานรัฐอะจะไปแข่งทำไมเพราะว่าเป้าหมายคือต้องไป
อืมอืม
achieve นโยบายของรัฐบาลเดียวกันใช่ไหม <laughs> มันไม่มีหลายรัฐบาล คือรัฐบาลเดียวกันอยู่ก็ต้องทำงานด้วยกันให้ได้อะ
ใช่ ใช่ใช่
เออแบ่งงานกันให้ดีอย่าให้ขโมยสปอตไลท์ซึ่งกันและกัน
อืม อืม
อืม
ไปเคลียร์กันให้เสร็จก่อนก่อนที่จะดึงคนอื่นเข้าไปพูดคุยด้วย
อืม โอเค
แล้วก็เป็นรัฐบาลให้น้อยลง
เออ
อ่า
คือ sense ของความแบบ sense ของความหัวโต๊ะอะ
อืม
สำหรับผมอะผมรู้สึกว่า
อ่า
คนหลายคนรู้สึกว่าแค่ จะอ้าปากพูดก็เหนื่อยแล้วอะ
อ่า
sense ของความหัวโต๊ะอะเวลาแบบ อันนี้ท่านนี้จะนั่งหัวโต๊ะอย่างเงี้ย
ฮะ
คือโต๊ะต้องเป็นโต๊ะกลม
อ่
อ่
แบบโต๊ะจีน
า
าโอเคเห็นกันหมด
ต้องเป็นโต๊ะกลมแล้วก็แบ่งอาหารหมุนไป
ทุกคนเป็น อ่า
แล้วก็คีบ
อืม
ไม่ใช่ sense แบบ
อืม
hierarchical แล้วห้ามแย่งงานกันทำไปเคลียร์กันให้เสร็จ
โอเค โอเคเออ
อืม
ผมมองแบบนั้นนะ
เป็น
ผมขอพูดก่อนว่าอย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่เป็นปัญหากับประเด็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
อ่า อืม
หรือแม้แต่การพูดถึง1ซอฟต์พาวเวอร์1ครอบครัวเนี่ยนะครับ
อ่า
ก็คือ ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้โยงกับสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์หรือสิ่งที่ขายอะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
แบบ
อ่า
แบบผนึกเข้าด้วยกันอ่ะ
ครับ
มันอาจจะพูดแบบนั้นไม่ได้
อ่า
คือเวลาเราพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์เราก็จะมาคิดว่าเราจะขายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่วิธีตั้งต้นที่
ถูก
มีประสิทธิภาพเสมออ่ะพูดงี้แล้วกันอันต้องอ้อมด้วยนะ
โอเค
เป็นนักวิชาการต้องใช้
<laughs>
rhetoric ในการพูดนะ
โอเค
สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ากิ่งก้านหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็คือการ
อืม
สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศ
ครับ
ถูกไหมครับ จริงๆ ภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศใน context อื่น เช่นเกาหลีใต้เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นประเทศที่มีเคป๊อปอย่างเดียว แต่หมายถึงประเทศที่รักสงบมีเสถียรภาพ
อืม
มีอารยธรรมอะไรอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับ ทีนี้ เวลาเราจะตีโจทย์ของเราเองอ่ะคือเราก็ต้องคิดแล้วเหมือนกันว่า เราจะ เรียกว่าอะไรอ่ะเราจะขายเรา
อืม
จะภาพลักษณ์ที่ดีของเราคืออะไรกันแน่
อ่า โอเค
ภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศเราอ่ะคืออะไรกันแน่ใช่ไหมซึ่งถ้าเอามาโยงกับซีรีส์วายเนี่ย
<laughs> ครับ อืม
ผมก็ค่อนข้างเชื่อ ว่า อันนี้มี scholarship รองรับ นะมีงานวิชาการรองรับ สิ่งที่อุตสาหกรรมวายหรือว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับวายเป็นเนี่ย มีแฟนจำนวนมากที่ใช้มันในฐานะทรัพยากรแห่งความหวังหรือ resource of hope
โอ้ชอบคำนี้จัง
นะ ยกตัวอย่างเช่น คนจีนซึ่งประเทศจะมีประเด็นแบบปิดกั้นความหลากหลาย
ครับ
อืม
ทางเพศใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เวลาคนจีนมาอยู่ในญี่ปุ่นแล้วดูสื่อ BL ก็เกิดความหวัง
อืม
หรือแฟนๆชาวฟิลิปปินส์ ดูซีรีส์วายตั้งแต่ยุคเนี่ยยุคแรกเดือนเกี้ยวเดือนเนี่ยก็บอกเลยว่าอันนี้เป็นแบบ เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคนรักเพศเดียวกันในความหมายแบบที่หลุดออกจากไวยากรณ์วายอ่ะเป็นเหมือนกับนี่ไงผู้ชายรักกันได้ เพราะฉะนั้นเรามีความหวัง
อ่า
อันนี้มีงานวิชาการรองรับนะครับ
ครับ
คุณก็ไม่ได้คิดไปเองแต่อย่างใด
<laughs>
มีการศึกษาใน scholarship ภาษาอังกฤษ
ครับ เออ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เราในมุมมองผมอะผมคิดว่าประเทศไทยอะ สังคมไทยอะเป็นสังคมที่ มีไม่แน่ใจพูดแบบนี้จะเกินไปหรือเปล่านะ
ครับได้ลองดูครับ
ก็คือ tolerate นะอดกลั้นหรอมีขันติธรรมหรอ
บางทีก็อดกลั้นมากเกินไปนะ <laughs> ดิฉันไม่ค่อยอดทนเท่าไหร่นะฮะ
ไม่ได้เราต้องเอาอันนี้ไปขาย <laughs> เราต้องเอาความอดกลั้นไปขาย คือมีเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราอ่ะจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบเออก็เอาเถอะแล้วแต่
เออ
อ่า
ครับ
สบายสบายนะอยากทำ
อ่า
เออ
อะไรก็เอาแล้วแต่เธอเอาทำไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันอาจจะมีภาพแบบนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมเลย
โอเค
ก็คือ เว็บซีรีส์ที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็น BL ของสิงคโปร์
อ่า
ซึ่งเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่ปิดกั้นความหลากหลายทางเพศในมิติกฎหมายเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนที่เขาจะทำ crowdfunding เพื่อมาระดมทุนเพื่อสร้างเว็บซีรีส์ที่เป็น Boys Love เรื่องแรกของสิงคโปร์ย้อนกลับไปประมาณปี
อืม
อ่า
2020 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณใช่ใช่2020 แล้วเขาเขียนบน บนเพจที่ทำ crowdfunding อะว่าจะเป็น our version of together
อ่า
คือเรื่องเราคู่กันคั่นกู
อ่า
อืม
แปลว่าคู่กันคั่นกูเนี่ยเป็น benchmark นะจ๊ะ
อ๋
อ๋อ
ของ
อ
เออ
โอ้
เป็น benchmark นะของเป็นโมเดลนะ
ครับ
ฮะ
เออของถ้าเกิดเธอจะสร้างซีรีส์วายอ่ะเธอจะต้องมีเป็น
ต้อง
our version of together นะ
อ๋อ
อืม
นี่คนสิงคโปร์บอก
ครับ
มีอีกตัวอย่างหนึ่ง
โอ้โห
ออกมาตอนปี 2022 เป็น เงินเนี่ยมาจากสิงคโปร์นะครับแล้วก็นักแสดงหลักก็มาจากสิงคโปร์
อืม ครับ
แล้วก็ ตัว production เนี่ยเป็นผสมกันระหว่างไทยกับสิงคโปร์
อ่า
ปรากฏว่าเนื้อเรื่องเนี่ย เขาทำออกมีทาง YouTube ด้วยนะ เขาทำว่า ลูกชายเนี่ยถูกขับไล่ออกจากบ้านเพราะไป come out กับพ่อ
อืม
ให้ทายว่าหนีไปไหน หนีมาประเทศไทย
<laughs> เอ้ยเออน่าสนใจ
หนีมาประเทศไทย
เออ เออ
แล้วก็ค้นพบความรักที่แท้จริง
โอ
อ่า
้
ที่ประเทศไทย แล้วก็เจอกับลุงหรืออานี่แหละ ที่เนรเทศตัวเองอ่ะออกจากสังคมสิงคโปร์เพราะเป็นคนละเพศเดียวกัน
อ่า อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยเป็นเสมือนกับ refuge เป็นที่หลบลี้ภัย
สำหรับ
สำหรับ
ประเด็นเหล่านี้
เออ
คนที่อยู่ภายใต้สังคมที่เหมือนกับ
ถูกกดทับ
กดทับในแง่ความหลากหลายทางเพศ
ครับ โอ้
เพราะฉะนั้น
อืม
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าจะขายหรือเปล่า แต่ว่าเราต้องระลึกเสมอว่า
อ่า
ซึ่งอันนี้เราจะต้องเถียงกันอีกแบบ
อ่าอ่า
5,100 รอบใช่ไหม <laughs> ว่าตกลงอันนี้มันจริงหรือว่าเราเฟกหรือว่า <laughs> อะไร
แต่อาจารย์แต่อย่างน้อยเราตั้งเป็นประเด็นได้ไง
ใช่
เออ
เราตั้งเป็นข้อสังเกตได้ว่าเมื่อเราถอดรหัสจากสิ่งที่อาจารย์เล่ามาว่าไออิทธิพลของ
ใช่
อืม
ซีรีส์วายที่มันถอดออกมาเป็นอย่างเงี้ยเออเราเห็นอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคไปเถียงกันต่อได้ว่าไอที่เรา
ถูก
อืม
เห็นแบบนี้มันจริงหรือไม่จริงแล้วจะทำยังไงต่อ
เราจะทำยังไง หรือว่าจะทำยังไงถ้ามันยังไม่จริง 100%เงี้ย
อ่า
เราจะทำให้มันจริงยังไง เพราะว่าการตั้งประเด็นหรือ agenda setting เนี่ย according to Joseph Nye 2004 นะครับ
อ่า
Joseph Nye เนี่ยตารางด้านบนเนี่ยอันนึงเนี่ย agenda setting เนี่ยเป็นข้อหนึ่งในนั้น
ครับ
อ่า
คือจะขายอะไรจะทำอะไรกับ soft power เนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำหรับผมอะผมคิดว่าอาจจะเป็นประเด็นที่แบบเราต้องคิด
อ่า เออ
หรืออย่างซีรีส์วายในยุคหลังยกตัวอย่างอันหนึ่งผมตัวอย่างเยอะไปไหมพระจันทร์มันไก่
อ่า
เรามีคนที่เป็นใบ้ ถูกไหม
อืม
แล้วก็ตัวละครที่ไม่ใช่ชนชั้นกลาง
ครับ
มีชนชั้นที่ไม่ใช่ชนชั้นกลาง มีตัวละครที่เป็นใบ้
อืม
มีตัวละครที่แบบ ไม่ถูกระเบียบศีลธรรม
อ่า
อืม
ลักซ้อนซ่อนปม
ไม่ถูกระเบียบศีลธรรม
อะไรอย่างเงี้ย แต่มันชีวิตจริงไง
ใช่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 
อ่า
ใช่เปล่า
อ่าอ่า
ใช่ไหม dating app ที่แบบการใช้ dating app มากที่สุดในโลกก็มาโผล่ที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ย
ครับ
มันความหลากหลายไง inclusivity ไง
อื ม
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ครับ
อาจจะเป็น agenda
อืม
หรือเปล่า
อ่า เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง